สวัสดีครับ วันนี้ ก็ได้ลงงานเต็มวันนะ เช้า เมื่อวานลงงานไปครึ่งวันนะรื้อแหลก หลายคนก็ได้ดูไปแล้วนะ มาถึงช่วงบ่ายก็รื้อกันแหลกเลย เช้านี้ก็ผ่านไปแล้ววันครึ่งนะ วันครึ่งรวมเมื่อวานด้วยครึ่งวันนะ วันนี้ก็ยังไม่ถึงวัน แต่วันนี้ได้ทำงานเต็มวันแน่นอนที่ ตำบลตาคีอำเภอตาคีใช่ไหม ที่นี่ใช่ไหมตำบลตาคีอำเภอตาคีหลังกองบิน4นะ ก็ที่จังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวไปดูการเจ้าสามยี่นะ เป็นเดก้าเจ้าของบอกเลยใจเลย โคตรใจอ่ะ บอกเลยสุดจัดนะ สุดจัดเดก้าก็รื้อทิ้งนะ อันนี้เป็นความพึงประสงค์ของเจ้าของรถนะ ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่ได้ไปยุให้เขาทำเขาชอบซีรีส์ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูเลยวันนี้ได้อะไรบ้างนะ อ่ะนี่ก็เป็นคัสซีของเจ้า700เหมือนเดิมรื้อออกเอาอะไหล่ด้านในสายไฟต้องใช้นะสายไฟ ต้องใช้ทั้งหมดนี่เขาก็จุดยึดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำให้ไปแบบนี้เหมือนกันนะ แบบนี้เหมือนกันนี่รูเนี่ยยังไม่ได้ถอดเลย เห็นรูใหญ่ๆนี่ไหมหลายคนชอบถามนะ ฝั่งนี้ก็จะออกเป็นสายไฟออกมันจะเป็นรูใหญ่ด้านนี้ออกรูสายไฟนะ แต่มีอีกด้านนึง ด้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะเป็นสายลมนี่เป็นรูใหญ่เหมือนกันแต่ว่าจะมีบังตัวนี้ปิดไว้ ก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดนะ แบบนี้เลย แล้วก็วันนี้ มีแขกมาเยี่ยม
มาเอาสติ๊กเกอร์
<laughs> มาเอาติ๊กเกอร์บอก
ใช่ใช่สติ๊กเกอร์
<laughs> นี่ที่ลพบุรี
นั่งงอรอไม่นาน งานไม่บานปลายแน่นอน
แต่รอคิวนานอยู่ <laughs> เป็นไงรถเป็นไงใช้ดีไหม
แจ๋วเลย
แจ๋วเลยนะหมดนะอ้อยเอาเปิดหีบปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ปีใหม่เปิดหีบช่วงเดือนอะไรธันวา
ธันวา
ได้วิ่งทีหนึ่ง
ใช่
โอเค นี่ก็รถเป็นหลงเหมือนกันนะ หลง700สตอรี่บอกเลยสุดจัดอะคันนี้ สุดประเทศอะ มีใครอยากสุดกว่านี้เดี๋ยวอันนี้ติดต่อผมมานะต้องห้ามยอมนะคนนี้ห้ามยอมนะต้องให้สุดกว่า
มีสุดกว่าผมอีก
ต้องให้สุดกว่านะคันนั้นเหลือคัสซีอย่างเดียวนะทุกอย่างขึ้นใหม่หมด คัสซีกับทะเบียนนะ ที่ลพบุรี อ่ะเดี๋ยวมาดูงานผมดีกว่า นี่เจ้าสามยี่ คัสซีถ่างเรียบร้อยนะธรรมดาจะตรงมาจากด้านหลังเลย อ่ะเดี๋ยวหลายคนดูนะ จะตรงมาเลยผมก็ถ่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมถ่างสวยๆแล้วก็ ขัดทำความสะอาดเคลียร์ลิงหน้างานเหมือนเดิมนะสามยี่รื้อออกหมดถือจบแน่นอน ระบบภายในที่เป็นแป๊บนะ ออกหมดเลย แล้วก็นี่ระบบภายใน รื้อทิ้งหมดเลยนะคือเราเริ่มใหม่หมด เริ่มจากผมเลยจบแน่นอนนะครับ ก็แล้วก็จะมี อะไรระหว่างทำที่ลูกค้าต้องซื้อ เมื่อเช้าผมไปซื้ออะไรมานะก็เลยได้ทำคลิปสายหน่อยวันนี้ นี่น้ำมันเครื่อง น้ำยาหม้อน้ำ2ถังน้ำมันเครื่อง2ถังนี่นะ แล้วก็นี่น้ำมัน power สีทินเนอร์ที่ลูกค้าต้องซื้อนะ สายลมโพลีนี่นะ สแลกสะดือ นี่อยู่ในนี้น็อตกองเครื่อง นี่นะกองเครื่องน็อตเพลากลาง อะไรพวกนี้นะ ที่ลูกค้าจะต้องซื้อใหม่หมด น้ำมันเบรกอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้เป็นแนวทางนะฮะเป็นแนวทาง ว่าเวลาทำแล้วไม่ใช่ไปซื้อชุดตัดหลังมาเป็นหัวเก๋งมาแล้ว ไม่ต้องซื้ออะไรนะ ต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อตัดต่อเพลากลาง ต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนี่เพลากลาง ต้องมีการตัดต่อใหม่นะฮะมีการตัดต่อใหม่ แล้วก็มีพวกน็อตอะไรสิปาถะต่างๆ ก็ชุดอะไหล่ชุดเนี้ยคือถ่ายของเหลวทิ้งทั้งหมดอ่ะเปลี่ยนกองด้วยสายน้ำมันโซลงโซล่าอะไรผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ คือเหมือนได้รถใหม่ไปเลย ชุดเนี้ยก็อะไหล่ก็อยู่ประมาณ10,000กว่าบาทแล้วเกือบ20,000แล้ว สายลมด้วยนะ พวกอะไรด้วยนะ คือเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย ของเก่าก็บอกแล้วโละทิ้งหมดนี่นะ ด้านในรถทิ้งหมด คือไม่ได้เก็บไว้เลย สุดจัดอะบอกเลยนะ ชั่วโมงนี้ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ งานไวงานเร็วงานเนียน แล้วก็เสร็จงานนี้แล้วก็จะปิดจ็อบนะ ปิดจ็อบหยุดสงกรานต์กันนะครับ เจอกันอีกทีเปิดงานวันที่ ไม่19ไม่17ก็18 19นี่นะ ก็จะเริ่มเปิดงานเจอกันได้ที่จังหวัดสระแก้วนะ ของเดือนเมษายนนะ17 18 19นี้3วันนี้แหละผมไม่รู้จะเปิดวันไหนนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูทีมงานด้วยนะครับ ก็เริ่มจากสระแก้วเสร็จจากสระแก้วแล้วก็จะเลยไปที่จังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวดันให้เดียวสองงานเลยเอาให้ก็ได้หงายท้องกันไปเลยนะ เดี๋ยวรอชมหลังเปิดงานสงกรานต์นะวันหยุดนะครับ นี่เลย คนหล่อมาอีกแล้ว เอ๊ะไม่แอบดูรถหล่อปะเนี่ยฮะ
โน่นนะแอบดู
ไม่ขับคันแดงมาเลย
ทางเข้าเลย
ทางเข้าเข้าตรงนู้นเขาเข้าตรงนู้นกัน
มาที่แรกอุ๊ยรถใหญ่เข้าได้ไงเนี่ย
อันนี้นะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม